ความเดิมตอนที่แล้ว
และแค่นั้นกลับไปโลกความจริงได้ปลอดภัยเดี๋ยวนะถามจริง เรื่องราวจบแค่นี้เลย happy ending จบ happy ครับผม
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
อ่ะรูปภาพกับที่นั่งสองที่มีบางอย่างครอบไว้กับประตู ดูชั้นก่อนนะ <laughs> มาส่องชั้นก่อนอ่ะก็ได้ ผีรูปภาพ painting สวัสดีจ้า รูปภาพพูดได้ด้วยแฮะ รู้สึกมากที่คุณอยู่ที่นี่นะคือได้เจอกันที่นี่ happy จังเลยกว่าไป เชิญนั่งเก้าอี้สินั่งเก้าอี้นะ นั่งก็นั่งครับอ่ะ ตำแหน่งก็โอ้มีชาด้วย อ่าฮะรับสิ่งนี้ไว้ดื่มสิเธอ เขาบอกเชิญดื่มได้นะแต่ว่าเราคนดื่มไม่คำถามลองก็ได้ไหมสักหน่อยที่นี่ของทุกอย่างมาตายหมดเลยทุกอย่างที่เราเคยกินไปเนอะโอเค กากเลือดเลยโอเคอะไรกันเนี่ย ไม่บางอย่างคำท้ายเหรอ ไม่อร่อยเหรอ อะไรอย่างงี้มั้ง ไม่อร่อยเหรอ งอนเลยแก เปิดของมันโต๊ะสิเธอเปิดฝาเนาะ จ้าเอ อ๋อเป็นน้ำนี่เป็นน้ำหนองให้นะสิ่งเนี้ยให้คุณเลยไม่เป็นไรเอาคุณนะ อันนั้นอร่อยนะแกรู้เปล่าสิ่งเนี้ย เกี่ยวกับอาหารนะกันนะตอนนี้ไปก่อนไม่รู้คือกันแน่ ไม่กินหรอกว่าไป กูจะเอาไปนะ แล้วยังอยากเลือดต่อไปเนี่ยเชิญนั่งสิเก้าอี้อ่ะ คุณเอาไปสิ คุณโกหกโกหกโกหกคนนั้นจะโมโหนะตอนนี้ฉันว่า คนวิ่งได้แล้วตอนนี้เรากินไปแล้วเมื่อกี้นะดื่มไปแล้วไม่กินอาหารที่เราให้หรอ โกหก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  โอ้เสียงอะไรดังปุ่มโอเคเราปล่อยตายกันนะ อดโดนแช่เหรอ what the fuck ไม่ตายวิธีเนี้ย พลังแช่แข็งอาจจะมือเป็นน้ำปะปล่อยน้ำแข็งได้แล้วก็ว่าไป โอเคย้อนกลับตรงนี้ด้วย นั่นแหละลองอ๋อได้ปะ อ๋อ มันเดี๋ยวนะ งั้นผมเดาตรงนี้เราไม่ดื่มกันได้เนาะแต่คงด่าแต่แรกเลยว่าไม่ดื่มพอกันแน่ให้ถ่ายขอบคุณที่เอามาให้นะแต่ไม่ดีกว่า นั่งเก้าอี้สิ อ๋อเหมือนกันไงนี่คือทางได้ดีกว่าเพราะว่าเราไม่ดื่ม น้ำมันเหนือกของเขานะโอเค ไปแล้วเขาไปแล้วไม่อยู่แล้ว นี่สกรรมกับว่าเราโดนอย่างได้เหมือนกันแล้วไม่รู้ผลไหมนะโอเคแต่ว่าเราคนเลี่ยงแหละบางกรณีผมว่าก็ได้ถ้าเป็นไปได้ อ่ะ อีกแล้วเหรอ นั่นอ๋อหรือว่าถ้าเกิดเราดื่มไปจะซวยมาเนี่ยไม่ชัวร์ พยาบาลเจอบ่อยๆจ้าเอ๋ คุณพยาบาล คนนี้นี่นะ ใช่แล้ว คุยกับเธอเกี่ยวกับเรื่องอ๋อคุณวิวแชร์ได้นะคุณนั่งรถเข็นน่ะ ไกลนะกี่ห้องเนี่ยโคตรไกลเลย อยากให้ช่วยอันนี้ไงคนข้างๆกับข้างๆนี่หมายถึง คนนั้นน่ะนะคนนั้นอธิบายได้ไหมแต่ทุกตัวคงไม่ได้หรอกอันนี้มันผู้พวกไหนที่ว่า ทุกตัวผีโผล่อาจจะลำตัวของคนข้างๆนี่วะเนาะน่าใช่ข้อแรก ช่วยคนข้างๆได้ไหมเธอ คนที่นั่งรถเข็นน่ะ ช่วยได้สิช่วยได้ มาถึงเราเนี่ยแล้วตัวคุณครับ ค่อนข้างมาถึงเราหมดทัวร์แล้วชิบหาย ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ โอเคข้อแรกมันถึงคนที่อยู่เนี่ยคนที่นี่มากกว่า คนที่นี่คือถ้าเกิดไม่อยู่ตรงนี้ก็คือไม่ใช่คนนั้น คือถ้าอยู่ที่นี่มันอธิบายคนนั้นไม่ได้นะโอเค ผีอื่นก็ได้ไหมที่โผล่มาที่เราเจอ ช่วยผีที่โผล่มาแล้วกันนะไปทางด้านหลังต่อไปเจอผีที่ป่วยนะอะไรก็ว่าไปว่าเข้าใจนะ มีของช่วยเหลือนะได้แล้วไม่ต้องห่วงฉันเจอคนป่วยเนาะไปต่อใช่ไหมเนี่ย เธอเข้าใจเนาะคิดว่า เธอปล่อยผ่านไป คุยรู้เรื่องระดับหนึ่ง โอ้วันดีโอ้ซากเลยเนี่ย ของตะเกียกตะกาทั่วเลยนะ มีซาก อย่างเละ หนังสือเนี่ยมันคุกบางอย่างแมกกาซีนเรื่องธรรมชาติที่นี่ปะเนี่ยกระดาษเยอะเลยหนังสือโอเคกระดาษลายหน้าก็ไปนะ อะไรเนี่ย ฉันได้กลับไปจากอีกโลกหนึ่งเหรอ โอ้อธิบายละเอียดด้วยเขาบอกว่าตอนที่เขารู้ตัวเพราะว่าตัวเองยืนอยู่ในโลกเวทมนต์ทุกอย่างรอบตัวเป็น ผนังคอนกรีตท่านเองด้วยซ้ำโลกที่เต็มไปด้วยห้องมากมายทางเดินที่สุด <laughs> ห้อง backroom เนอะโอเค แต่แล้วตอนนั้นได้เจอกับลิฟต์ที่สุดทางและแสงก็เจิดจ้าขึ้นมา กลับไปที่โลกความจริงได้เนี่ยนี่คือบอก ending ที่ผ่านมาเนาะเกมนี้มันเล่นนะผมว่าต้องรู้ที่หลังเนี่ยแล้วเอา choice ที่เรารู้จากอนาคตไปตอบอดีตก็ไปส่วนใหญ่เลยด้วย พูดถึงลิฟต์นี่นะ จำได้ว่าเห็นมันในห้อง ที่มีบันไดเยอะๆนะ ต้องไปดูหน่อย <laughs> เราเพิ่งจากมาเนี่ยแล้วไงต่อเนี่ยไปดูไงดี บทไม่มาแล้วผ่านไปนานนั้นด้วยซ้ำอ่ะ ไม่อยากกลับไปนั่นเดี๋ยวเลิกได้อ่ะ น่าเศร้า <laughs> สบายดีบอ หาที่พักก่อนกันนะฉันว่า ยิ้มต่อฮะ ของต่างๆมาโผล่ที่นี่ด้วยกันแน่เนี่ย อีถามสองข้อ <laughs> คำถามมันดูแปลกๆหมดเลย ที่นี่ของเศร้าๆนะอะไรก็ว่าไปกับอาหารไม่ใช่หมดนะ กินได้ไหมเลยปะของกินที่ไหมก็ว่าไปอ่ะเผื่อหาของกิน อาหารเหรอ ไม่ต้องการกินอาหารเลยไหมไม่เกี่ยว ไม่ใช่อาหารอ่ะเรื่องเศร้าละ อ๋อแหละ อธิบายของมาไม่รู้จัก ปล่อยอะ ไม่รู้จักล่วงไป ล่วงปล่อยอะไรอย่างงี้อ่ะ ตรงนี้ไปได้ หยิบขึ้นมา ผีตัวเดียวเยอะผีเยอะ ใช้สิ่งนี้ได้ฮะเอาอิฐอัดหน้าเขาเหรอ ชี้ขึ้น หาทางออกตรงนี้ข้างบนนี้ข้างบนทางออกเนาะ คุณล่วงลงมา คุณปล่อยทางออกไปหรือเปล่าเหรอยังไงวะเนี่ย มีปัญหานะเนี่ย ไม่ <laughs> เข้าใจ หรือหมายถึงสิ่งที่มันล่อเล่ไปทั่วจากโลกที่มันจากมาหรือเปล่าเหรอ ฮะ อะไรนะน่าสนใจวะ ร่วงลงมามันจับอิฐขึ้นมาแล้วปล่อยลงไปไปถึงอาจจะ มันไม่ติดนี่เหรอเหมือนจะเข้าใจอยู่บ้างเนาะระดับหนึ่งแต่ว่าคำแปลผิดเยอะกันเลย เละที่เห็น <laughs> ค่อยว่ากัน อ่ะ ฝากกองขยะพวกนี้มา วิธีกลับลิฟต์มีไหมนะ เสียง ไม่อยากให้ไปต่อเนาะตอนนี้ไม่ควรไป ได้ยินเสียงนั้นไหมเนี่ย เรามีทางเดียวตอนนี้เนาะ อะไรจะมามันโอ้ยนี่เอ้าคุณหัวนี่นะ พาไปทีพาไปที คุณหัว หัวไปขวานะทางนี้ คุณหัวมึงบินผ่านไปบินผ่านไป ฝ่าย part ใบซาวมันดูแบบว่าเรื่องเราอะไหว หัวโดนรถเข็นพุ่งผ่านไปนี่เองคุณหัว หยิบคุณหัวมา นั่นหัวหน้าเศร้ามากโอเคไหม หลับตากลัวมากหลับตากลัวมาก โอ้ดิ หน้ามัน ตั้งแต่อะไรกันแนวเนี่ยพยาบาลเหรอหรือใคร ฮุดฮุดชะ นี่เด็กอะเนี่ยเด็กสวมหัว ต้องการคนที่พูดต้องการไอ้คุณหัวเนาะใช่ไหม ยิ้มแล้วส่งมา ส่งมาซะ เธอลมดีใช่ไหม คำนี้หมายถึงเชิญชวนเหรอ โอเค เชิญชวนก็ได้มันตรงๆให้เรารู้เชิญชวนแล้วส่งมาร่วมกันก็ไปเนี่ยร่วมกัน เชิญเข้ามาก็ว่าไปเป็นห่วง ก็เลยเชิญมายังไงวะ ฮะเอาหัวหายอ๋อ ก็คือดึงมาอินไว้เฮดเข้าไปเลยคุณหัว คุณนาแปลกมากเลย พาไปทีพาไปที ไม่อยากให้ส่งไปนะ ห้ามส่งนะแกห้ามส่งให้เหรอแต่ส่งไปแล้ว หมายถึงไม่อยากไปเนาะ ส่งมาส่งมา ส่งมาให้ฉันนะ เอาต้องการหัวที่ฉันแล้วก็ไปเนี่ย ต้องสนใจฉันนะติดใจหัวแล้วจะต้องการหัวแทนหัวนี้ไปที่ช่องโอเคชี้ตรงช่องหลุมประตูนั้นข้างหลังประตูเนาะ ให้ช่วยไปในนั้นแล้วกันนะ ไปเหรอ มีใครเป็นคนพาเข้าไปนะ ต้องการเขาไหมล่ะ คนที่พูดถึงก็คือหัวนะคุณหัวไปแล้วตรงนั้นนะ เขาพูดคำว่าพาไปด้วยนะอยากให้ไปด้วยกันนะ อ๋อถามว่าเราแคร์คุณหัวไหมเนาะ ถ้าเราช่วยเขาอาจจะได้เพื่อนเพิ่มเลยผมมา เอาอีกกันแน่เนี่ย เลือกได้ปะ เจอเขาครั้งเดียวท่านเองนะที่ผ่านมาอย่างอยากออกที่ที่ทำได้ด้วยเช่นกันเลยนะ โอ้ อันนี้ทางเลือกนี่เลยนะโอเคเลือก ending หัวดูแล้วชัดเจนเลย อันนี้คือยิ้มเนี่ย ได้ฮาริมใหม่ก็ไปอันนี้คือ ending ป่ะผมว่าลอง end นะ ending ก่อน หาลิฟต์ก่อนดีกว่านะอ๋อหรือมัน อาจจะไม่เกี่ยวนะมันอาจจะลิฟต์แบบ ไม่รู้หาได้เร็วไหมคำถามคือลิฟต์จะหาได้ง่ายหรือเปล่าคำถาม ยังไงก็ตาม หลังจากนั้นก็วิ่งทะลุผ่านห้องรูปภาพผู้หญิงคนนั้นผ่านห้องเตียงที่ไหม้ไฟไป กลับมาได้ปลอดภัยอยู่นะทางเดิมเนาะ ก็จากสถานที่ต่างไปก็จริงนะกับห้องเดิมด้วยเช่นกัน ถ้าผิดแล้วก็ ใช้เส้นทางตามนี้นะซ้ายซ้ายกลางซ้าย น่าจะไปได้แหละจำได้อยู่นะ ending ไหนวะนะถ้าเกิดถึงขั้นนี้แล้ว เนี่ยกลับไปที่เดิม ว่าใช้ที่นี่เป็นลิฟต์จริงด้วยอ่ะ กลับตรงนี้น่าจะได้นะ ผีคานเหมือนกันไหมไปอันนี้ต่อแล้วคุณน่ะ โอ้ ตอนนี้ผมว่าถ้าเกิดต่อข้างบนน่าจะ end เดิมนะผมว่าข้างล่างจะ end ใหม่ลองทั้งคู่นะผมว่า ลาก่อนนะขอบคุณทุกอย่างนะแก เขาเศร้าอ่ะ ไปต่อคนเดียวเนี่ยอันนี้อันเดียวไงหนึ่งก็คือคนเดียว ไปแล้วฉันล่ะ <laughs> เขาเหงานะผมว่า กลัวแล้วอ่ะผีงอน ยิ้ม อ๋อ คุณได้ทางไปต่อเนาะ ดีแล้ว happy นะโอเคผีหายงอนแล้ว ผีเจอคุณนะคุณผีคลาน ถ้าก็ไม่มีคุณคงไม่รอดแน่นะ bye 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 พูดถูกปะนะ บอกลาซ้ำๆหลายๆครั้ง อันนี้ดูว่าเนี่ยมีแล้วก็มีบอกลากับผีคลานเนาะได้บอกลาจะได้ end ใหม่ แต่ลิฟต์มันดูง่ายแต่ <laughs> มันไม่ง่ายขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ ไม่มีใครกันไงคือลิฟต์เป็นลิฟต์บอกว่า แค่หาเจอก็ออกได้เลยก็ว่าไปเลยให้สิทธิ์คนหาเจอออกเลย โอ้อะไรโอ้ end ใหม่เว้ยโอ้กลับมาแล้วเหรอ เอ๊ะกระเป๋าฉันหายไปแล้วด้วยกระเป๋าเหรอ ทำหายที่ไหนหรือเปล่านะ แปลกจังเลยแฮะที่ผ่านมาฉันทำอะไรไปกันแน่เนี่ยอ๋อลืมทุกอย่างไปเหรอ จำไม่ได้เลยแฮะ ความจำถูกลบไปเนาะ โอ้ช่างเหอะ จะได้สารตรวจสภาพนี้ก็คงน่ากันไปแหละฉันว่า หาทางนี้ก่อนแล้วกันนะมีต่อเหรอหาทางนี้ก่อน เราเงยหน้ามอง <laughs> สัญญาณไฟเฉยไม่เห็นรอบๆข้าง แปลกๆอันนี้มันอ๋อเอ็นสักแค่เนี่ยหาเฉยแล้วก็กลับมาแล้วก็ไป โอเคกลับ choice ได้แล้ว return choice ได้ โอเค choice มันกลับมาตรงนั้นด้วยตรงไอ้เลือกคุณหัวด้วย <laughs> ไกลอยู่นะโอเค ลองตอบ choice ข้างล่างนะโอเคพาผีด้วยกันเนาะไปอยู่ด้วยกัน <laughs> ได้ end ผัวใหม่ก็ไป มากับฉันไหมเธอ เป็นห่วงคุณที่ไปต่อด้วยกันนะไปต่อไปต่อเป็นห่วงคุณนะ ไปด้วยกันนะ ไม่รู้เขาจะมาได้หรือเปล่านะ แต่เขาดู happy แหละ ถ้ามาด้วยกันแล้วก็คงดีกว่าด้วยเช่นกันสำหรับฉันนะ happy กว่าด้วย ไปขึ้นไปด้วยกันนะโอเค เข้าลิฟต์มา อาจจะได้ผีติดบ้านนะโอเค อยู่อันนั้นอยู่ปะข้างล่างลงไปดูได้ไหม มัน ไม่อธิบายทั้งสิ้นเนาะแค่ทางลิฟต์ทางเดียวกัน ออกมาได้ไหมจำได้หรือเปล่า น่าจะยังจำได้นะโอเค กลับมาจากโลกแห่งเวทมนต์นั้น กลับเข้าบ้านในเสียงประตูบ้านแล้วได้ผีเฝ้าบ้านใหม่ผีผัว กลับมาแล้วค่ะ ขำด้วย <laughs> ผีผัวมาถึงบ้านเลยจ้าเอวันดี จ้าเอวันดีจ้า คุณรู้เรื่องเลยไงดู happy กว่าเดิมเนาะโอเค ตัวตนของเขานั้นค่อนข้างแปลกนะ จะไม่เห็นเขาถ้าเกิดไม่รู้ตัวเขาอยู่ที่ด้วย ฮะ เปิดตู้เย็นหาของกิน นั่งกับผีผัวเนาะโอเค บางครั้งโลกนี้ก็ มีผู้มาเยือนบ้างเหมือนกันนะนานๆที อาจจะสังเกตเห็นยากอยู่บ้างเหมือนกันนะเอาไปเพื่อนมาเยี่ยมผมว่าเพื่อนผีมาเยี่ยม โอ้แล้วเนี่ยนี่หาให้เขาเหรอ อาหารเราพร้อมแล้วเหรอ ได้แล้วจ้ะให้เลย <laughs> คุยกับผีให้อาหารผีเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเลยตอนนี้ แต่ได้ยินเรื่องคนที่หายตัวไปจะแปลว่าพวกเขาหลงทางอีกฝั่งหนึ่งเนาะฉันว่า เดี๋ยวจะเป็นเพราะพวกเขาด้วยเช่นกันนะ เล็กงั้นละการพวกเขาเหรอเดม อะไรอะมือถือเอ้ยไฟ นี่คืออะไรฉากนี้ คนเดียวเหรอคะคุณน่ะ คนเดียวจ้ะ คนเดียวเป็นห่วงนะรู้เปล่า เรากำลังนอนบนเตียงแล้วเขาขึ้นคอนอนข้างๆเรา ผีผ้าห่มหลับตานอนด้วยกันแล้วหลับตานะ ผีผ้าห่มหลับตาผีผ้าห่ม คำแปลได้เกือบแบบพลิกมาก Blissful Love Life ชีวิตรักที่ ประหลาดอยู่นะโอเคแต่ happy <laughs> พอจะสลับ ending ฝั่งลิฟต์นะผมได้เวลาไปต่อนะต้องช่วยคุณหัวนะผม ก่อนนี้ แล้วเข้านี่ตามดีกว่านะ ช่วยกันที่พูดถึงไว้เนาะไปนี่ต่อนะ น่าจะมียากกว่านี้ผมว่าโอ้อะไร มาทางนี้สิจ้ามาทางนี้ หา ให้หาเจอนะในที่ซ่อนแหละที่ว่าไปไหนน่าจะซ่อนได้ของตัวเด็กคนนั้นกับหัวเล็กๆน้อยๆ หาฉันให้เจอสิทางนี้นะทางนี้ เล่นซ่อนแอบกันเนาะใช่ไหมให้ซีตามหาให้เจอ ถูกแล้วแหละคำแปลใกล้เคียงแหละผมว่า อยากเล่นเกมกันเหรอเนี่ย เลือกหลุมเลือกช่องเนาะ หรือว่าน่ากลัวอีกห้องน่ากลัวทางออกน่ากลัวเหรอประตูออกนะ หาคนที่พูดถึงให้เจอนะ ไม่ถูก3ครั้งก็ให้รอเหรอคือต้องภายใน3ครั้งเนาะไม่งั้นเฟลเนาะ อ่ะลองประตูเลย <laughs> ไม่ถูก ตู้ใหญ่นะตู้ใหญ่ ไม่ถูกเหลือครั้งเดียว ตู้เล็กเล็ก ไม่ถูก3ครั้งแล้ว สีหน้างอนนะแก โดนแช่อย่างนี้เลย ก็คือตายแหละเนาะ ง่ายๆต้อง เดาจากตำแหน่งหรือขนาด <laughs> เดาไม่ได้เลยมันบอกยากเนาะโอเค Beyond เหรอฮะ Beyond นี่คือ ต้องหาคุณฮะ หาคุณช็อป เลือด อ๋อ Beyond แปลว่านั่นปะ จบเอ็นไม่ดีแต่ว่ามีต่อให้เราดูด้วยต้องช่วยเขาให้ได้มีเซ็นเซอร์ชื่อด้วยว่ะไม่ใช่ชื่อเราเนาะ ต้องหาเขา เอื้อ What the fuck ไม่ใช่เขานะไม่ใช่หัวนี้ ต้องหาคุณช็อปต้องหาให้เจอ What the fuck N5 hit hunt เหรอ ราหัว ได้ N เรื่อยๆแต่นี่คือแล้วเนี่ยอันนี้เหลือแค่3กล่องเนาะอันนี้เหลือแค่ไอ้กล่อง3อันแล้วก็อันนี้เนาะตู้นี้ ไม่ใช่ เหลือแต่กล่องแล้วกล่องน้ำตาลข้างบนเนี้ย พอดีคุณช่องว่าง เอาหาย ไม่ถูกเหลือแค่ กล่องซ้ายกับกล่องนี้กล่องนี้ได้ไหม พิมพ์ไปเลย อะไรครับเนี่ยเราแม่นเหลือเกิน สีหน้างอนเลยแก เนี่ยเจอคุณแก๊ปเนาะโอเคคุณช่องว่างเรื่องดีอ่ะเดี๋ยวเราเปิดอันนี้ก่อนนะเปิด trigger คุณแก๊ปเฉยๆคุณช่องว่างแอบในช่องทุกที ตรงนี้เอ้าฮะ มัน what the fuck มันสุ่มเหรอ เอ๊ะแล้ววิธีให้รู้อ่ะ หรือว่ามันมีอะไรแอบอยู่ป่ะผม ชั้นบนเหรอเห็นนะ ถังข้างบนน่ะนะมีอะไรที่ซ่อนอยู่ป่ะ อ้อ ก็ว่าอยู่เขามีใบตอนตายไงใช่อยู่ข้างบนนี่ไม่อยู่ในกล่อง โอ้ยมันร้ายร้าย เจอแล้วเจอแล้วโอ้ร้ายว่ะร้ายตัวนี้ร้ายจริง หาเจอเนาะ คุณเงยหน้ามองก็เจอแล้วอะไรก็ว่าไป มันร้ายจริงร้องไห้ด้วยคุณหัว ขอบคุณนะขอบคุณ หลับตาปีกลัวมากเลยกลัวมาก ไอเด็กบ้านนี่ขโมยหัวฉันไปมันแกล้งฉัน นะ สักอย่างหนึ่งนะโอเค ไม่โชว์คำแปลดิเขาด่าเราด้วยผมมาสะบัดเราด้วย สู่การเล่นกันนะอาจจะตัวการหยิบผมไปเล่นเนาะกันนี้แล้วกัน เสริมคำใหม่กันนะอธิบายให้กว้างๆกว่าเดิม ห้ามเล่นหัวกันนะแกไม่เอานะไม่ชอบโมโหรู้เปล่า แค่การแสดงนั่นเองนะการแสดงไงแค่เล่นกันนะผมว่า บ๊ายบาย ไม่สนุกโว้ยเข้าใจไหม เขากำลังบอกว่าไม่ต้องกลับมาเนาะ don't come back again นะไม่อันนี้กลับมาเนาะอันหลังน่าจะ อีกเหรอใช่ไหม ไม่อีกแล้วแล้วก็ว่าไป ถ้าตรงๆแต่ที่เขาข้างล่างเนาะตีความตรงๆไปเลยก็คือเนี่ยมันกลับมาอีกแล้วก็ว่าไปคิดว่า บายไปเลย <laughs> งอน ไอเด็กบ้านนี่หัวฉันไปเล่นนะรู้เปล่า ฉันพยายามห้ามเขาแล้วนะ ฉันโมโหรู้ไหมก็ช่วยเขาได้แหละแต่ว่า ห้องของเขาที่เขาเคยอยู่อ่ะไกลจากที่นี่มากเลยนะอ๋อถึงว่าถ้าเกิดจะพากลับไปต้องกลับไปห้องเดิมเหรอไกลมากเลยจริงนะ เริ่มแต่ chapter แรกอ่ะ เอาไงดีอุ้ยอะไรเป็นไหวเหรอ อันนี้ไม่รู้นะโอเคก็คงสั่นมันซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ไม่อยากให้ไปข้างบนเหรอ ข้างบนมันสั่นหรือว่า อ๋อระวังข้างบนปะระวังข้างบนถล่มมาใส่ คิดว่า เละเอาห้องเละแล้วมันหยุดแล้วนะตอนนี้คำศัพท์ไม่ชัวร์ เธอโอเคไหมไม่อยู่แล้วสักอย่างหนึ่ง แผ่นดินไหวแล้วเนี่ย โลกนี้แผ่นดินไหวด้วยเหรอ เพดานร่วงลงมาร่วงคงใช่เนาะผมว่า ศัพท์อื่นยังแปลกๆอยู่บ้าง <laughs> เยอะเลย ทนไว้ก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทางเปลี่ยนไปเฉยเลยฮะ เป็นทางเปลี่ยนใหม่ปกติของโลกผีเนาะโอเคแผ่นดินไหวแล้วทางเปลี่ยนใหม่ ทางออกสั่นนี่มันคืออะไร <laughs> ไม่ชัวร์เลยดิ สั่นน่าจะเปลี่ยนนะผมว่าแปลเปลี่ยนก็ว่าไปอะไรอย่างนี้ ควรจะไปทางนี้เหรอควรจะไปทางที่ตอนนี้มีมาเนาะ มันเกิดขึ้นบ่อยเนี่ย ห้องมันเปลี่ยนปกติแล้วเนี่ย แล้วกลับไปที่ลิฟต์ไม่ได้แล้วเนาะ ending เมื่อกี้ที่ผ่านมาจบแล้วหาใหม่แล้วกันนะโอเคไหม คุณกลัวหรือเปล่าเนี่ย อยู่ที่ต่อไปคงช่วยไม่ได้เนาะต้องไปต่อแหละ <laughs> มีแบกหัวแล้วก็มีคุณคลานเพิ่มเติมด้วยตอนนี้ แต่ว่าคิดกันนะโอเคโหสุดท้ายจบพี่จริงได้เป็นฮาเลมนะผมว่าดูแล้วชัวร์เลยได้ผีแบบเกาะเอา5-6 ตัวแล้วก็ลิฟต์ด้วยกันเลย เห็นภาพแล้วตอนนี้โอเคภาพครอบครัว ไปทางนี้ต่อทางนี้ต่อ ได้จะได้ พอดี ทางนี้ต่อนะจ๊ะจะเอ อะไรกว่าไป ไปก็ไปครับ ได้เพื่อนเพิ่มแหละ อุ้ยมีทางแยกเหรอ ที่ไหนกันแน่เนี่ยทางแยกด้วยอ่ะ มี3ทางเนาะ แต่ ต้องการไปทางเนี้ยตรงเนี้ยอีกห้องทางออกนะ ฉันกลับมาตรงที่รู้จักอยู่นะตรงนี้รู้จักอยู่อ๋อเป็นทางที่เคยมาเนาะ แผ่นดินไหวเปลี่ยนเส้นทางใหม่เนี่ยแต่ก็มีบางที่ที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปเนาะต่อยังไงก็ตามใช่ไหมเนี่ย ตรงกลางโอเคตรงกลางเป็นทางที่เขาให้ไปเนาะ โอเคได้ตรงกลางทางให้ไปก็เดี๋ยวลองไปซ้ายขวากันนะดูทางอื่นก่อนเนาะโอเค ไม่ใช่ทางซ้ายนะไม่ใช่ไปกลางต่อ ทำไมจะไป ดูทั่วไงความไม่ถูกนะไปกลางต่อได้ครับได้ โอ้มีทางแยกเหรอเห็นทางมีสองทางตอนนี้นะ ขวาขวา ไปซ้าย ไม่ถูกนะซ้ายไม่ถูกนะไปขวาต่อได้ครับ ต้องทำตามคุณหัวนะโอเค สองทางกันด้วยบันไดขึ้นลงลงล่างลงล่าง บังคับมาแก มันทางยังตัวไปไม่ถูกนะบนต้องไปล่าง เชื่อก็ได้ไหมอุโมงค์คุณได้ตรงเนี้ยทางเดียวตอนนี้นะ นี่ชี้ต่อเลยทางนี้ตรงนี้เลย งั้นนั่นเพดานนะเพดานเหรอ โอเคใจอีกแล้วเหรอ ตัวเดิมเลยผีหน้าใหญ่นะโอเค ตรงนี้ประตูนะ ไม่ชวนกันว่าจะออกไปได้เปล่า ประตูซะ เก้าอี้นี่คือ อุปกรณ์เฉยๆไม่มีอะไรเนาะ ที่เหลือก็แค่ ทางตรงๆตรงนี้ก่อนมีโซฟากับที่นั่งเก้าอี้ไม่นั่งเหรอหน่อยนึง อู้วันนี้ <laughs> นอนได้อะ อยากเธอช่วย บางอย่างเนาะ พุทฮิมแดเนาะวางไว้เหรออยากให้เธอช่วยวางน่าจะวางแหละวางสิ่งของไว้ตรงนี้ วาง วางก็ได้ แต่นุ่ม ฉันอยากอยู่ตรงนี้สบายดี happy happy นุ่มๆดู happy เหลือเกินให้ตายสิ ต้องวางเฉยๆเหรอเก้าอี้ตรงนั้นนอนได้ ปล่อยคุณ chopped ตรงนี้ไม่ได้อ๋อคือวางไว้ผ่อนคลายเฉยๆชั่วคราวเนาะ อ๋อห้องนี้พักได้เนาะหน่อยก็ได้ไหมเขาไม่ได้ห้ามเนาะตรงนี้ พาไปพาไปเอ้า บัต โดนแดกเรียบร้อยแล้ว ช่วยพาไปที่เอาออกไปเนาะเอาออกไป มันเสียงแดกรุนแรงมาก เอาไปจากฉันทีได้โปรดเธอไม่อร่อยหรอกนะ ไม่อยากกัดเขาตรงนี้ด้วย ตัวตาที่เราเคยไม่ทุบเนาะ <laughs> กัดหัวเรียบร้อยเรียบร้อยเธอโอเคไหมเนี่ย กลัวครับกลัวสั่นกลัวเนี่ยรู้ไหม เธอโอเคไหม ตัวเล็กโอเค วิ่งดีกว่าตอนนี้ป่วยแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร คนไปต่อดีกว่านะเหมือนเรามาทำให้เจ็บตัวเปล่าแล้วนี่นะถ้าให้ดูปุ๊บเปลี่ยนใจแล้วไม่นอนก็ได้พักแล้วเมื่อกี้ไม่ได้พักจริงนะโอเคหยิบหัวไปเลยดีกว่านะ happy หรือไม่ได้แล้ววะ โอ้โอ อาจจะไม่ได้นะโอเค นี่จะมาคับเกิดอะไรผมนะไม่น่าทันแล้วเมื่อกี้คิดว่า ช่างมันโยโร อ๋อห้องเนี่ยห้องเดิมโอเคมีของจากตรงนี้ด้วยนะแกห้องซากไงที่เราเคยมา ส่องเหรอ ค้นดูของเหรอ มีของนี้ด้วยแฮะ โอ้โหแมวคุณหัวเวอร์ชันหูแมว ใช้สิ่งนี้เพื่ออะไรกันแน่เนี่ยเธอ หูแมวไงเป็นหูอะหูไงหู ชี้ที่หูนะ นี่ไงหูอะ ผีหูเหรอ เป็นอาหารหรือเปล่าเนี่ย นักดีนะแกรู้เปล่า อารมณ์ดีเหรอคุณเนี่ย การแสดงหรือเปล่าเนี่ยเปลี่ยนดีไหมดีแล้วหรือเปล่าอะไรก็ว่าไป หรือว่าเดี๋ยวถามว่าสภาพนี้ดีไหมก็ว่าไปเนาะ อันนี้คำพูดของตอนที่ตัวใหญ่พูดมาเนาะนี่พูดตัวที่ไอ้คุณหัวใหญ่เขาพูดตอนที่เราโดนจับอะไม่โชว์ความหมายดีเนาะโอเค ถ้าจะแบบว่าอนุมัติว่าโอเค <laughs> อะไรก็ว่าไปไม่ชัวร์ความกว้างไป แล้วแต่อย่างที่เราคิดแหละแต่ลงสีหน้าเนาะโอเค ตามนั้นแหละก็ว่าไป มีหูก็ดีนะโอเค คิดว่าใช่ โอเคใช่ไหมเนี่ยสีหน้าสงสัย ใส่หูเพิ่มเนาะโอเคตอนนี้ คุณหัวมีหูแล้วตอนนี้ แปลกแปลกมาก game นี้ อดเดียวในหัว พาไปต่อตรงนั้นนะ อารมณ์ดีด้วยใช่ นั้นต่อไปจะมีทางออกเต็มเลยเหรอทางออกเยอะมากเหรออีกห้องทางออกเยอะเลย ทางออกข้างหน้าไปต่อนะเป็นห่วงคุณนะอารมณ์ดีด้วยเช่นกัน ก็หมายแบบไม่เก็ต หูหายอ่ะตัวไปแล้ว น่าสงสัยเหมือนกันนะกับเธอด้วย คุณหัวมีร่างกายป่ะเนี่ย เข้าใจความหมายไหมร่างกายอ่ะเรื่องร่างกายเนี่ยลำตัวไม่อยู่แล้วมีแต่หัวเหรอกับ อาหารหัวไม่อยู่แล้วเหรอ ลำตัวอาหารน่ะ ไม่ต้องการนะ เข้าใจละ อยากให้ช่วยลำตัวตรงนี้เหรอ ฮ่า ลำตัวคุณไม่สวย <laughs> อยากช่วยลำตัวตรงนี้ ลำตัวคุณไม่สวยนะแกแฮปปี้ชอบเหรอเรื่องไม่สวย สวยนี่ไม่ใช่แน่ๆผมว่าแต่ว่ายังคงใช้ต่อไปเรื่อยๆมันฮาดี แค่พยายามคุยนั่นเองนะไม่ต้องคิดมากไป ลองคุยต่อข้อล่างแล้วกันนะลำตัวไม่อยู่แล้วเหลือแต่หัวเหรอ คำแรกแปลกๆดิใช่ไม่อยู่แล้วเหลือแต่หัวนะ น่าใช่นะผมว่า เอ้ยถามเราไปว่าอยากให้ลำตัวอยู่หรือเปล่านะผมว่า อ๋อข้อแรกคืออยากให้อยู่ข้อล่างคือไม่ต้องการเนาะโอเค อ่ะตอบอยากอยู่ไหมอยากให้อยู่จังเลยแก อันนี้เหมือน ก็ไป มันไม่ดูไม่ใช่ happy เนาะโอเคแน่ๆถ้าเกิดดูจากอารมณ์แล้วผมว่าอยากให้เขา happy เนาะก็เลยตอบว่าไม่ต้องการกันนะ <laughs> ไม่ต้องการลำตัวแล้วกัน เขา happy มากกว่าไงให้หัวก็พอแล้วก็ว่าไป คำตอบเดียวกันแต่ว่า สีหน้าต่างกันเนาะสีหน้ายิ้มกับสีหน้า เหมือนเฉย ผีกลับมาแล้ว ผีอะไรกลับมา อ้อสวัสดีเอาตัวแรกเลยตัว ผมสีเงินเนาะโอเคตั้งแต่เริ่มเกมนานแล้วนานมากจริงเอ๊ะ ฮาเลมใหม่คนหนึ่งเนาะโอเคจะเอสวัสดีคุณผมสีเงิน จะเอสวัสดี ตามหลังกันมาเต็มเลยนะคุณเนี่ยพวกคุณเนี่ยมากัน3คนตอนนี้นะรวมทีมนะโอเคทีมผี แก๊งลงผีครับผมใช่เลย เขาพาฉันไปด้วยเช่นกันนะคนเนี้ยพาฉันไปด้วย เขาช่วยฉันนะ ทางออกเปลี่ยนไป ต้องไปทางอื่นนะหาทางไปต่อไง ต้องไปทางนี้ต่อนะทางนี้ หาเจอคุณด้วยพอดีด้วยนะ จักรยานหนึ่ง สวัสดีจ้ะ อันนี้หมายถึงที่ใหม่นะผมว่าเนาะเพราะว่า ตอนที่คุณช่องว่างเขาพามาก็ที่ใหม่ <laughs> ก็คงเป็นสถานที่ใหม่แหละที่เจอกันอีกแล้วกว่าไป อ๋อสวัสดีค่ะไม่คิดว่าจะเจอคุณนี่เนี่ย คุณที่พาเขามานะใช่ไหมมือผายออกมาด้วย ร่างกายคุณจะบาดเจ็บนิดหน่อยกันนะ ดูร่างกายคุณดูแย่เหมือนกันด้วยตอนเนี้ย จับคนที่นี่ไปต่อน่าจะเป็นถึงไปให้ตามไปต่อนะไปด้วยกันก็ว่าไป มากับฉันแล้วกันนะ บอกให้ตามไปได้ไหม กลับมากลับมากลับ <laughs> ความหมายใกล้ๆกันโอเคมากับฉันแล้วกันนะตามฉันมาก็ว่าไปอะไรอย่างนี้เวลาบอกพอดีเลยตอนนี้รู้สึก มีอะไรเหมือนกันนะ ถ้าเบรกบ้างคงดีอ่ะ ตามไปแล้วกันนะ มีปาร์ตี้4คนแล้ว1คนกับ3ผีแล้วโอเค3ผีผู้ชายล้วนๆด้วยตอนนี้อ๋อจบโอ้จบ episode 3แบบตีใหญ่นะผมด้วยโอ้ ใส่หัวแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่เป็นหูอีกเดียวเลย ก็ได้มั้ง <laughs> โอเคนะโอเค คุณอารมณ์ดีนะไม่เป็นไรเนาะ อ๋อกินหู เขาถามกินได้ไหมอ่ะ